ที่สามารถมาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทกับทีมสามเจ็ดห้าเกตลิได้นะคะเป็นสินค้านะคะตัวนี้กุ๊กไก่จะรักเธอมากเหลือเกินนะคะมาเปิดใจที่จะเข้ามาทำในธุรกิจเครือข่ายด้วยสินค้าตัวนี้จริงๆนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้กุ๊กไก่ก็ทำงานประจำมาเป็นสิบปีนะคะก็มีปัญหาเรื่องวุ้นในตาเสื่อมค่ะพี่น้องนะคะก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะคุณหมอก็ทำการรักษา ตามกระบวนการของคุณหมอนะคะแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้วุ้นในตาเสื่อมของกุ๊กไก่เนี่ยมันจะจางหรือว่ามันจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าต้องต้องให้มีอาการรุนแรงถึงถึงขั้นผ่าตัดนะคะแต่กุ๊กไก่ไม่ได้รอนะคะไม่ได้รอถึงตรงนั้นนะคะไม่ได้รอก็นะคะก็ไปหาผลิตภัณฑ์อะไรที่เรามากินมาใช้แล้วทำให้วุ้นในตาเราดีขึ้นก่อนที่จะมาเจอของชีมูลนะคะก็กินพวกวิตามินอะไรพวกนี้ค่ะดูแลตัวเองไปนะคะแต่พอมาเจอนะคะ วอเตอร์ อาย ตัวนี้นะคะพี่น้องคะหนึ่งกล่องมีสองขวดแบบนี้นะคะ วอเตอร์ อาย ตัวนี้ ช่วยเรื่องวุ้นในตาเสื่อมของอากุไก่ได้ดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะวุ้นในตาเสื่อมของอากุไก่อาการก็คือนะคะจะแสบตามากเลยตาสู้แสงไม่ได้แล้วก็เหมือนจะมีมีมีหยักใยนะคะล่องลอยอยู่ในตาของเรานะคะกลิ้งไปกลิ้งมานะคะเกิดความรำคาญแต่ไม่เจ็บนะคะพี่น้องไม่เจ็บแต่วันดีคืนดีตาของเรานะคะก็จะแดงแดงเหมือนกับเลือดจะไหลเลยนะคะเหมือนเลือดจะไหลเลยก็ไม่มียาอะไรใส่นะคะไปที่โรงพยาบาลอ่าคุณหมอก็ไปไปเปิดม่านตาของเราเฉยๆก็เอาตัวยามาหยอด ในตาของเรานะคะจะแสบมากแล้วก็ให้เราไปอยู่ในห้องมืดๆครึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็มาทำการอ่าคุณหมอก็เข้า พอเข้าเครื่องตรวจของคุณหมอนะคะเข้าเครื่องตรวจเราก็เอาผู้ไก่ก็เข้าเครื่องตรวจทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องค่ะเวลาเราไปตรวจตรงนั้นเรื่องสายตานะคะน่ากลัวมากเลยพี่น้องนะคะอย่าได้ใครอย่าได้เป็นเลยนะอย่าได้เป็นเลยเชียวนะคะมันน่ากลัวมากแต่ว่าเรื่องปัญหาสายตานะคะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนที่เอาผู้ไก่ไปนะคะมีทุกเพศทุกวัยเลยเด็กเล็กๆก็มีปัญหาเรื่องสายตาแล้วและยิ่งตอนนี้นะคะตาติดจอกันทุกคนเลยนะคะหลังจากที่เอาผู้ไก่ได้เจอตัวนี้มานะคะก็ใช้มาโดยตลอดนะคะตอนนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วนะคะพี่น้องสมุนไพรที่อยู่ในตัววอเตอร์ไอตัวนี้นะคะผลิตจากสมุนไพรไทยและจีนนะคะสี่สิบสามชนิดผลิตแบบกลั่นนะคะพี่น้องแล้วได้มาตรได้รับ มาตรฐานในการผลิต จี เอ็ม พี นะคะพี่น้องคะหนึ่งกล่องมีแบบนี้สองขวดราคาเปิดแพ็กเกจนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะพี่น้องแต่ราคาข้างกล่องนะคะที่เรา ที่สามารถทำตลาดได้แปดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะพี่น้องราคาผลต่างก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะแล้ว พี วี นะคะ สินค้าทุกตัวของบริษัทของซีมูลมี ห้าสิบ พี วี นะคะ ห้าสิบ พี วี เราก็เอา พี วี ไปวางในระบบแผนการขายแบบไบนารี่ของบริษัทเราก็ได้รับโบนัสตรงนั้นอีกหนึ่งต่อนะคะพี่น้องคะสองต่อเลยรายได้ของพวกเรานะคะเออ สมุนไพรที่อยู่ใน สกัดออกมานะคะอยู่ในขวดนี้นะคะเป็นสมุนไพรไทยและจีนที่อากุไก่บอกแล้วนะคะล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องสายตาเราได้เป็นอย่างดีนะคะได้เป็นอย่างดีไม่ว่าท่านนะคะจะเป็นนะคะมีปัญหาเรื่องตาแห้งนะคะตาเป็นต้อนะคะต้อลมต้อเนื้อต้อแดดต้อกระจกหรือว่าเป็นโรคตาแห้งเป็นวุ้นในตาเสื่อมเหมือนน้ำกุไก่นะคะหรือว่าท่านจะคันตานะคะแสบตานะคะก็สามารถที่จะให้ วอเตอร์ อาย ตัวนี้ดูแลนะคะดูแลสุขภาพตาของท่านได้เลยนะคะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กก็ใช้ได้นะคะเด็กเล็กก็ใช้ได้นะคะพี่น้องค่ะอ่านะคะตัวนี้นะคะเราดูแลสุขภาพตาไว้ก่อนก่อนที่เราจะเป็นโรคร้ายแรงนะคะดูแลไว้ก่อนนะคะปรับสมดุลในดวงตานะคะแล้วสามารถใช้เป็นน้ำตาเทียมได้เลยนะคะสามารถใช้เป็นน้ำตาเทียมได้เลยไม่มีวัตถุกันเสียอะไรนะคะที่อยู่ในนี้ได้เลยสามารถใช้ได้บ่อยตามที่เราต้องการเลยนะคะคนที่มีอาการในตาแบบว่าเป็นเยอะมากแล้วก็สามารถที่จะหยอดได้สองชั่วโมงหนึ่งครั้งนะคะสองชั่วโมงหนึ่งครั้งแล้วกุ๊กไก่ก็คือวันละสาม สามรอบนะคะสามรอบสามครั้งก่อนที่จะใช้นะคะกุ๊กไก่แนะนำนิดนึงว่าก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะคะให้ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ใช้ตัว Water Eye นะคะหยอดลงไปได้เลยนะคะก็ป้องกันฝุ่นนะคะป้องกันฝุ่นหรือว่าสิ่งปนเปื้อนนะคะที่จะเข้าไปในตาของเราทำให้ตาเราอักเสบได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นด้วย ตัวน้ำตบบำรุงดวงตาตัวนี้เข้าไปในตาของเราก็จะไม่มีอันตรายนะคะพี่น้องคะเป็นการดูแลเป็นการปรับสมดุลนะคะคนที่เป็นต้อนะคะต้ออะไรก็แล้วแต่ต้อก็จะค่อยๆหดเล็กลงเล็กลงแล้วก็หายไปในที่สุดแต่หายแล้วก็ต้องใช้ต่อนะคะพี่น้องป้องกันก็กลับมาใหม่นะคะเออป้องกันก็กลับมาใหม่เราต้องใช้ต่อเนื่องนะคะพี่น้องมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรานะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็รับ วอเตอร์ อาย ไปดูแลเรื่องสุขภาพตากันเลยนะคะมีห้าสิบ พี วี นะคะพี่น้องคะ